สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกตี้นะคะก็พามาที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทานอะไรกันนี่เห็นปะ นะคะก็เป็น ร้าน N and N นะคะหมูกระทะมากับแม่ฝนด้วยนี่ วันนี้แม่ฝนพามากินหมูกระทะนะคะ
แม่ฝนเป็นเจ้ามือค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ นี่มากับน้องน้องอ่องด้วย
ของพักไหนไปป่ะ
เห็นไหม
พระเขาต้องไหว้
อ๋อเออคนไทย
นี่เห็นไหม คนไทยต้องไหว้นะคะ นี่นะอะตอมมากับอะตอมไหนล่ะเห็นไหม นี่ โอ๊ตไปไหนแล้ว
ไปตักห่อ
นี่นะคะอะตอมก็มาถึงก่อนอาตีตั้งนานนะคะไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะ
เสริมไทยครับ แล้วก็ตลาดเอ็กโป
เอ็กโปนะคะนี่โอ๊ตมาแล้ว
สวัสดีครับ อร่อยมากเลยครับ
ดู
ดูนะฮะนี่สองรอบเข้าไปแล้ว
คือกินผักเยอะมากไม่คุ้มเลยอ่ะ ต้องกินหมูเยอะๆไปแล้ว